สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะกับ Narutohero ในเกม Tomb Raider เจลอล่าโคมนมโตผจญภัยนะครับผม อ่า นี่ก็รู้สึกว่าเราจะมาอยู่ที่ อ่า เรือแห่ง <laughs> อ่าอยู่น่าอยู่แถวชายหาดนะครับผม คือพวกเลเยสกันจะซ่อมเรือกันนะครับ แต่เราต้องไปหาอุปกรณ์มาเพิ่ม อืม แล้วเราก็ต้องไปหาอเล็กด้วยนะฮะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะว่า เดี๋ยวเต็นท์อยู่ไหนเนี่ย เต็นท์เต็นท์เต็นท์ ผมดูก่อนนะว่าของที่อัปเกรดมันนั่นหรือยัง ฮึบ
Tears won't bring me back, girl.
อ๋อมี
That's what Rost would have said.
skill สอง skill เราก็ต้องอัพสัก หน่อย
I just can't believe he's gone.
อืม
No more stories about my parents. No more mountain climbs.
โอเคนี่อัพหมดแล้วก็ต้องนี่
I wish they killed me instead. But they didn't.
Rock Crafter
I'm here. I'm alive, and I'm certain no boat or plane is going to get us off this island.
อ่า ก็ถือว่าดีนะครับ กด O แล้วกดซ้ำเนี่ย
At least not yet.
เหมือนแบบเอาทรายปา
I know the answer has something to do with Himiko and that monastery.
ใส่หน้า
I have to do something. I have to stop this.
เอ อันนี้เหมือนอุปกรณ์ค้นหา เอานี่ดีกว่า อะไรก็ไม่รู้นะฮะ อัพไปก่อนฮะ อืม โอเค ต่อไป อัพเกียร์ อืม แต่เดี๋ยวผมค่อยมาอัพดีกว่า เดี๋ยวไปหาอเล็กก่อนแล้วกัน อเล็กซ์ ไปทางไหนเนี่ย โอ้ เรือนั่นเลยเหรอ ไปยังไงเลยเนี่ย ทางนั้นหรือเปล่า Secret Tomb อยู่แถวนี้เหรอ ฮึบ อ้าว ไหนดูสิ โอ้ย rifle part เดี๋ยวนะ มันอยู่ใกล้แถวนี้เหรอ Tomb tomb อยู่ไหน ฮึบ อยู่ไหนวะ ฮึบ อ่ะ อืม นี่คืออะไรเอ่ย โอ้ เจออะไรไม่รู้ <laughs> ม่วงหมดแล้วผม อืม โอ้ย ลงไปตายไหมเนี่ย น่าจะตายนะ สูงอยู่ ฮึบ ฮึบ เขาบอกอยู่ใกล้ๆแถวนี้ เอาเป็นว่า เราอย่าพึ่งนั่นละกัน ผมหาไม่เจอ เอ้ย นั่นหรือเปล่า สัญลักษณ์ อ่า อาจจะใช่ อืม เฮ้ย อี อ้าว
Damn, can't do that yet.
อ๋อ ต้องมีอุปกรณ์ใหม่ในการเปิด โอเค ได้ ปีนยังไงเนี่ย โอ้ โอ้ย ฮึบ อ้าว เอา ทางนี้เหรอ จึ๊บ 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 เดี๋ยวจุดหน่อย เผา อืม ฮึบ แล้วก็งัด อ่า โอ้ย ช็อตกันก็ได้ครบ แจ๋วเลย แล้วไปทางไหนเนี่ย โดด อืม ทางนี้มีอะไรไหม ไม่มีอ่ะ แล้วโดดขึ้นมาทำไมวะเนี่ย ฮึบ ธนูเก็บมา อ่า เดี๋ยวนะ ทางไหนเนี่ย อืม บนนั้นหรือเปล่า อึ๊บ อ่ะ เอาไม่ใช่ ทางไหนอ่ะ ทางไหน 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 เนี่ยเหรอ เอ้ย ไม่ใช่สิ เอ้ย ไปทางไหนวะ งงนะเนี่ย เฮ้ย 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 ตกน้ำน่าจะตายนะ ดูคลื่นแล้วมันแรงไงไม่รู้ หรือต้องมาทางนี้ ใช่ป่ะเนี่ย เออ ไม่ใช่ละ อืม ฮึบ อ่า มันทางไหนวะ ทางนี้อ่ะ เฮ้ย อี เอ เอ้ย ไม่ไหว ฮึบ อึ๊บ มา เอ้ย เรายิงจากไหนเนี่ย เชือกมัน เหมือนแบบโหนไปทางนั้น เออ ลงน้ำจะตายไหมเนี่ย อืม เสียเวลานิดนึงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นึกก่อนนึกก่อน อืม เอ่อ เดี๋ยวนะ นั่นเชือกว่ะ ไอ้ไม่ใช่เชือก แล้วเชือกอยู่ไหน เชือกอยู่ไหน จุดหมายมันไปไปนั่น เอ่อ นี่ป่ะไม่ใช่แฮะ อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม เออแล้วไปทางไหนเนาะ ทางนี้ขึ้นได้ไหมเอ้ยเออขึ้นไม่ได้ ไปยังไงล่ะเนี่ย อืม แถวนี้มีอะไรหรือเปล่า เอ้ยเออน่าจะโดดได้ ฮึบอึบอ่ะอ๋อโดดไม่ได้ ออกนอกนี่ตายไหมเนี่ย อืม ติดแฮะ อืมอืมทางไหนแล้วเนี่ย นึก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  หรือมันต้องไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้หรือเปล่า โอ้โหแปดนาทียังไม่ได้ลุยเลย <laughs> น่าจะทางนี้มั้ง ไหนอึส อึสอ่ะ โอเค น่าจะทางนี้แหละฮึบ ฮึบอ่ะอึ๊บอ่าถึงแล้วถึงแล้ว นี่แหละนี่แหละใช่ใช่ มีทางไปต่ออย่างนี้ อืม ฮึบฮึบปีนปีนฮะ ฮึบจุบจุบจุบอ่ะ ฮึบ อ่ะงัด โอเค อุ้ยชุบไอ้ อุ้ยร้อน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 อู้ เสียสีทำไมเลย
Amazing.
ฮึอืม
Portuguese. Looks to be early eighteenth century.
ฮึ อึ เรือของพวกโปรตุเกสอะเฮ้ยอุ้ย อืมอืม เข้าไปแล้ว ฮึบ โอ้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  เฮ้ยใคร
Sounds like they got guns.
ยังมีคนอีกเหรอ
Radio's been dead for hours.
อะไรวะ
Off, brother. What, what the hell are we gonna do?
God damn it! Shut up for a second! Let me think!
อืม รู้สึกจะมีอีกนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อืม นี่นี่ ฮึบ เก็บ เฮ้ย เก็บ ตึ๊บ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  ทางไหนทางไหนทางไหน ทางนี้ทางนี้ อึ๊บ อึ๊บอ่ะ ทางนี้ทางนี้ โอเค ปึ๊บ ระวังไม้พังระวังไม้พังไม้มันผุหมดแล้ว ฮึบเออ เออจุบจุบอืม
There it is.
ไหนอ่ะ ไอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทางนี้สินะ เฮ้ยอี อ้าวตาย อู้ตายเลย อะ สงสัยผม ไปผิดทางแย่แล้ว
Who the fuck are they?
โอ้โหต้อง ฆ่าคนใหม่
Sounds like they got guns.
เวท
I don't know. What do you think?
Radio's been dead for hours.
นี่ยิงเลย เฮ้อ อืมลงมา อืม headshot ฮึบ เมื่อกี้ลอร่าโดนหัวกระแทกตายเลย อืมอืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบจุ๊บอ่ะ ฮึบ อืม กระดึบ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  ฮึบอ่า ฮึบฮึบ ฮึบเฮ้ยเกาะปีนปีนอ่า
There it is.
ไหนวะ อืม นี่หรือ อืมอ๋อ อะโธ่ ไอเราก็กระโดดมั่ว ได้มาแล้ว เขาเรียกอะไรนะ โอเค กลับไปหาโจนัส
Shit! This thing's falling apart.
เฮ้ย
Get out of here.
Stay where you are. It might be them.
What? What do we do?
เอานะ
Just shut up and get behind me.
นี่
Need some help!
นี่ เอาเด้ เอาเด้ ออกมา อืม headshot เฮ้ยยังมีอีกหรือ ปรากฏตัวมา ปิ้ว เจ็บไปสิอืมเอ้ยทำไมครั้งนี้แบบอ๋อมันใส่เหล็ก ใส่ที่ขา อืมเอ้ยโอ้ย ศึกศึกระหว่างธนูครับอืมโอ้โห อันนี้ก็หลบผิว อืม ความแม่นเป็นเลิศ ฮึบเก็บเสียธนูไปตั้งเยอะเก็บละเก็บมา โอเคโดด ฮึบเอ ฮึอืมเกือบเกือบแล้วเฮ้ยตกหมุม โอ้ย จุ๊บจ๋อมจ๋อม โอเคต้องกลับไปหาโจนัส โจนาฉันได้มาแล้ว อืม โอ้ย ไปเอาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย มีศัตรูมาขวางอีก ฮึบอ่ะฮึบ เฮ้โจนาสอ่ะ ขอบคุณ แค่เนี้ย อะไร ขอบคุณแค่นี้
What's wrong?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
Alex should have been back by now.
อะไรยังไม่กลับมาเลยอ่ะเสียงปืน ช่วยด้วย ช่วยด้วย
It's Doctor Whitman.
เฮ้ยนั่นด็อกเตอร์วิทแมนนี่ อ้าวด็อกเตอร์วิทแมนอีกอะ
Jonah, help!
โจนาสช่วยด้วย อ้าวยิงใหญ่เลยอ่ะ เพิ่งมารอดมาได้ไงวะ ลอร่าสงสัยฮะ ไหนวะมันยิงใคร ไม่เห็นมีเลย
How many are there?
I don't know.
มีกี่คนฉันไม่รู้
Are you hurt?
I couldn't see anyone.
เจ็บเปล่า
<sighs> Must have scared them off.
ฉันไม่เห็นใครเลยนี่
Feel like I've run for miles.
And you've barely broken a sweat.
ฉันวิ่งหนีมาเป็นไมล์เลยอ่ะ
Must be fitter than I thought.
You could have led them straight to us, like you did back at the palace.
What?
That's not how it was, Lara. They, they, they caught me while you were getting Sam.
What the hell's this about?
They said it was the only way they'd let you and the others live. I, I tried to warn you.
We don't have time for this. Look, I don't know what the problem is between the two of you, and to tell you the truth, I don't much care.
I was only hoping that the...
Look, another word, and I swear to God, I'll start smashing that expensive dentistry of yours.
Stop, stop, stop.
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
If we fight amongst ourselves, then we lose.
เหมือนกับว่าลอร่าจะสงสัยไอ้ด็อกเตอร์วิทแมนว่ามันไปไหนมาแล้วเวลามันโผล่มามันเหมือน
You're right.
แบบ
Which is why this is not happening,
มันไม่เป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วศัตรูก็ไม่เห็นมีมันไปยิงใคร
okay?
I'm going after Alex.
เหมือนแบบ
Where were the tools?
เดี๋ยวจะไปหาเลยก่อนแล้ว กัน
The engine room. Look, he can take care of himself, Lara.
เขาอยู่ที่ห้อง Engine Engine Room อ่ะเอ้ยเอ่อ
Good.
Energy Room
Then we'll be back soon.
อืมเดี๋ยวฉันกลับมาแล้วกัน ไอ้ด็อกเตอร์วิทแมนนะครับตอนนี้เป็นคนที่ ถูกต้องสงสัยทันทีครับอ่า แต่เฉพาะลอร่านะลอร่าเดี๋ยว
Laura, wait.
โอ้ยธนู
Here, take this bow.
เฮียเอาเอาธนู นี้ไป
I've been saving it for you ever since I found it.
อื
It's powerful.
มโหแจ๋วเลยมัน
Can shoot nails into almost anything.
มีพลัง มาก
Thank you, Jonah.
ขอบคุณโจนัส อยากได้พอดีเลยอ่ะ ของเมฟ ตีบวกสิบป่ะเนี่ยใส่การ์ดอะไรอ่ะ อ่า โอ้ Assault Rifle อ๋อ แล้วก็รู้สึก shotgun ด้วยมั้งอ่า โอเค ไหนๆก็ลอร่าเข้าเต็นท์แล้วเราก็หาดูซิว่ามันต้องอัพอะไรอีก โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ drop โอเค ต่อไปมานี่ ดูสิ ธนูใหม่ มันต้องมีให้ได้ใส่อะไรมากกว่าเดิม อันนี้ complete complete อันนี้อะไรนะ อ๋อ ธนูระเบิด อันแจ่มเซ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยนั่นดีกว่า ธนูเอาไว้แค่นี้ก่อน ปืนกล ปืนกล แค่กระสุนเพิ่มเหรอ ถือว่าอย่างละกัน อันนี้ไม่พอ อ่ะ เอาเปลี่ยนลูกซองก็ได้ โอเค ลอล่าพร้อมรบ
Lara,
พร้อมธนูเมพ
the Endurance beached on the other side of those cliffs. You can probably use that new bow to make your way there.
เอ๊ะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะได้ใช้มันเป็น
Maybe on those rocks across from the dock.
skill ใหม่ใช่ไหม อืม อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ โอเค ตอนแรกเราก็ผมก็งงเลยจะไปเรือนั้นยังไง อ๋อ เรามาผิดช่วงเวลาครับ ตอนนี้เราสามารถไปตรงนี้ได้แล้ว เมื่อกี้เห็นมันนั่นได้ใช่ไหม นี่ไง ฮึบ อืม ปากนี่ อ่า ฮึบ ตอนแรกธนูเรายังทำไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ทำได้แล้ว โอเค ชึบ เกลียว เกี่ยวเข้าไป อ่า ฮึบ
Okay, Reyes, I'm getting close to the Endurance.
อืม
What do you need exactly?
ตึ๊บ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 
Alex,
เอ้ย กระโดด
we were getting worried. I'm gonna need a breaker bar and the rest of my kit.
อ่ะ เฮ้ยอเล็กยังปลอดภัยอยู่ฮะ
I can't fix this boat without them.
All right,
เฮ้ยจุ๊บ
I'm on it.
โดด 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 โดด
Lara is heading your way. You should wait for her.
อืม
Lara?
นายรอเธอหน่อยนะ
No, no, I got this.
ไม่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  เดี๋ยวฉันนั่นเองได้
I'm heading in. Going radio silent.
อึส
Alex, what are you doing?
อเล็ก เธอทำอะไรเนี่ย ฮึบ เดี๋ยว เดี๋ยวอเล็กฉันจะไปหาแล้ว แป๊บนึง แป๊บนึง อืม อุ้ย โบ พาสฟาว อีกอันเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออจุดจุดจุดโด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 ด ปีนนี้ใช่ไหมอืม อืม เอ้ย นกบ้า ถอยไป อืม เฮ้ย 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 อุ้ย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  เฮ้ย ทำไมวะ เมื่อกี้กระโดดไม่ติดเหรอ เอามา มา ฮึบ อ่า เฮ้ย ชื่อ อืม landing สวยมาก ไปทางไหนเนี่ย บนนั้นเหรอ โอ้ ไม่ได้ทางที่ให้เหมาะโดดเลย เอ้ย ลองโดดดูสิ น่าจะโดดได้นะ เออ ฮึบ เออจุมา เอ้ย
There's an intruder!
เอ้ย ดู ใครเมฟกว่านี่ ปรากฏมาเฮ้ยยังไงแกก็ไม่รอด อุ้ย เต็มหน้า โอ้โห ระเบิดเต็มหน้าเลย เฮ้ย บนนั้นอีก อืม headshot มีอีกไหมมีอีกไหม ฮึบ โอเค เดี๋ยวเก็บธนูมา ฮึบ กระโดดเกาะ ที่ไหนก็มีศัตรู อืมอืมจะไปหาอเล็กนี่ มันทำไมต้องลำบากอย่างนี้อุ้ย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 โอ้ตกใจหมดเลย ฮึบอ่า เออจุ๊บ ชึบ เออเออแล้วทางไหนเนี่ยอ๋ออ๋อต้องปรับมุมครับ ปรับมุม ไม่งั้นไปหวันแน่ โอเคขึ้น ฮึบอืม ทางไหนต่อ ไต่เชือก ไปทางนั้น โอเค อีฮึบ
That should do it.
เฮ้ย คน คนคนคน
What the hell are we gonna tell the enforcers? Don't worry about it. We'll say he lost it. Jumped to his death. But you shot him. Details, man. They aren't ever gonna find his body. God damn it, brother.
มีคนอยู่ตรงนี้กับ คนตรงนั้น
Why'd you have to do that? He wouldn't shut the fuck up.
Fuck off fuck off อืม headshot คู่ คุยกันนานเหลือเกิน หมดยัง หมดยัง โอเค หมดแล้วนะฮึเออ อืม secret tomb อยู่ใกล้ๆแถวนี้ น่าจะเป็นที่นี่แหละฮึเออเออเออ เออ โอเค เราลองมานี่ก่อนนะฮะ อืม เปิด ดูซิมีอะไร
This was used by scribes of the Chinese.
อื ม อะไรไม่รู้ โอเค ไปต่อ ไปต่อ อึ๊บฮึดจุดจุดจุด โอ้ secret จริงๆ เออเออเดี๋ยวนะ ต้องโดดใช่ไหม อืม ต้องโดดจริงด้วยแฮะ โดดแล้วนะเฮ้ยอีอุ้ย เกือบ โอ้เสียวมากเลย ปึ๊บ มุดเข้าไป โอ้มืดมืดอืม โอเค ในนี้จะมีสมบัติอะไรเอ่ย อืม นั่นนะฮะ มันต้องมีปริศนาแน่ อืม ฮึบ จุดไฟ อืม งัดมา อืมอืม โอ้โห สมบัติเยอะแยะเลยแฮะ
Hmm. Singed around the
โอ้ตุ๊กตากระต่าย ถือว่าเป็นสมบัติลับด้วยเหรอเนี่ย เก็บสิ เอาเก็บเออ ทำไมไม่เก็บเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยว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  What is this งัดงัดให้หมด งัดเออ โอ้ เจอไรเฟิล โอเค มันเข้าไปลึกจังแฮะ นี่ผมออกนอกเรื่องมา พอสมควรแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็กินเวลาไปยี่สิบเอ็ดนาทีถ้าตัดตรงส่วนช่วงแรกที่เสียเวลาก็ ก็ได้อยู่นะฮะอืม ทุบทุบโอ้มีเต็นท์ อืมโอเคเซฟไว้ก่อน
This was part of the research facility.
อะไรเนี่ย
Were they sent here to investigate the storms?
อะไหนกด หืม
The power's still on. How is that possible?
เฮ้ยอะไรเนี่ย มีพลังงานไฟฟ้าบางอย่าง อืม โอ้
To be a way across this water.
แม่เจ้า โอ้แล้วทำไงเนี่ย อันนี้ใช้ ระเบิดได้ไหม อืมอ่าได้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ มีให้จุดด้วยแฮะ จุดไปทำอะไรเนี่ย อ๋อมันลากกับเชือกเรืออยู่นะฮะ โอเคเข้าใจละ ดับไฟก่อน อืมก็เป็นปริศนาอย่างหนึ่งนะฮะรู้สึกตรงนี้มีเชือก ฮึบ มานี่ เออ ยังยังอีกมานี่ ฮึบอืม ขึ้นได้อย่างนะ อ๋อยังไม่สุดยังไม่สุด ไม่งั้นก็ไปไม่ได้ อืม ดึงมา ฮึบอ่า ฮึบดึงมาอีก อืม โอเคน่าจะได้แล้วล่ะ โดน่าจะตายเลยมั้งเนี่ยไฟฟ้าช็อตอือ ฮึบอ่า โอ้ อืม นี่เอะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยจะช็อตแล้วจะช็อตแล้วโอ้โหช็อตตายเลย อ๋อเข้าใจ แต่ไปช้านิดเดียว โอ้ยจะ บ้าตาย
Be a way across this water.
ฮึบ อืม โอ้โห ไม่น่าตายเลยอ่ะ แค่ช้านิดเดียวเอง โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เอามาเอาใหม่ พลาดเพื่อเรียนรู้นะครับ พลาดเพื่อเรียนรู้ อ้างไว้นั่นแหละ <laughs> ฮึ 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 มานี่แล้ว เข้ามา มันอืดจริงๆ เอ๊ะ อืม ฮึ อ่ะ อืม เอาของมันจะคุ้มไหมเนี่ย อืม จุบจุบจุบเออ เฮ้ย โดด เออ โอเค ประมาณนี้แหละ เฮ้ย ฮึบ อ่า เฮ้ย อืม ต้องโดดดีกว่า เพิ่มระยะ เพิ่มระยะ อืม โอเค แล้วไงต่อเนี่ย ต้องไปทางนั้นเหรอ แล้วมาทางนี้ทำไมเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เหมือนจะ ต้องใช้เรือนี่ป่ะ เฮ้ย ฮึบ อืม อืม น่าจะใช่นะ ดึงนี่ขึ้นมาแล้วก็ดึงเรือขึ้นไป ผมเดาว่านี่นะ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยว เอา เออ โอ้โห เวละ เอาใหม่ เอาใหม่ รีบ รีบไปหน่อยฮะ รีบไปหน่อย อืม เออดึงมา เร็ว เร็ว อืม โอ้ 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 อย่านะ อย่านะ เออ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ อ่า ปลอดภัยละ ไม่ช็อตแล้วนะ อย่าช็อตนะ อืม น่าจะเดินได้สบายขึ้นละ อึ๊บ เออ เออ จุ๊บ จุ๊บ อ่า โอเค ไปสะดวก ทางสะดวก
A storage room. Artifacts from an ancient tomb.
อื ม
What were they looking
จุดไฟหน่อย มืด นี่ไงสมบัติ ฮึบ โอ้โห แทบตาย ซึ่งก็ไม่รู้ เจ๊ลาล่ามาเอาอะไรไม่รู้ อือหือ Tomb Raider ภูมิใจไหมเนี่ย ฮึบ อืม โหนกาบ โอเค กลับแล้วโว้ย รีบกลับไปเข้าในเรื่องหลักดีกว่าเนอะตอนนี้ก็จะเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ฮึบ อ่า ฮึบ อืม โอ้ย ทาง มันไม่มีทางออกที่ง่ายๆเลยยังไงเนี่ย เอ ทางออกทางออกอ่านี่นี่นี่ โอเค ใกล้ถึงนะใกล้ถึงจุดเอ๊ะใช่ป่าวะ เอ้ยลงทางนี้นี่ ผมไม่รู้ว่าทางนั้นมันไปไหนนะอ้าว มุดสิ เอามุดสิเออ โอเคออกมาแล้ว เฮ้ยอุ้ยอืมเกือบเกือบครับเกือบลืมเกือบลืมว่าทางมันขาด เออ เกือบตายอีกแล้ว เอ้ย นี่มันคืออะไรของงัดสักนิดงัดสักนิดเออ ไม่มีอะไรเลย ห้องนี้มั้งเอ้ยจุ๊บอ่ะ